เป็นเท่าไหร่
สี่สิบกับสามห้าหรือเจ็ดสิบห้าบาท
นี้มาเผือกโกโก้ถุงหนึ่ง
จ้ะ มีชาเขียว โกโก้ใส่ถุงมีชาเขียว ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวให้เจ้า มอคค่า จ้า อีกสอง เอาแค่แบบว่า
หนูสั่งยังวะ
ยังเลย
มีบุกไหม
ไปได้ไหมนี่แต่ว่าไม่ขยับนะ
ทำไม เอารถคันไหนดิ
เขาก็บอกว่าต้องไปยังไงก็ต้องได้
ปวดฉลองปวด
เออ
ป้า
ไม่ดีมั้ย
บูลลี่หนูเหรอ
มันไม่ใช่จะบวชยังไงเธอ
เราภาพลงท้าย
อ๋อเจ้าภาพไอ้นี่เหรออ๋อพระบวชฉลอง
ว่าเออ
ลืมไปลืมไปเขาจะผิด
ป้า
อาจินใครกินชาเขียวห้ามด่า
ชอบขับ หลงนะ ที่ข้างในมาถวาย
อืมดีอยู่
เราซื้อมา เป็นหวาน โอวัลตินก็ได้ใส่แก้ว
จ้า โอ้โหสามห้า
ก็ได้เลยนะ
สี่สิบ
ไอ้บุกนะชาไทยอ่ะ
จ้า โอนตินเย็นใส่แก้ว
แก้วเดียว
นี่แก้วเดียวนั่นแหละ แก้วเดียวนั่นแหละ
โกรธนะ
อืม
ลูกน้องหนู
อุ้ยน่ากลัว
มือขวาหนูเอง
น่ากลัวแท้ๆแต่ละคน
มือขวาหนูป้าอย่าตุกติกนะ
หายใจหมดเลย
ขนมเยอะจะเยอะไหมเนี่ย
ขนมอะไรจ๊ะ
ของขายอ่ะ ที่บาทป่ะ
ร้อยหนึ่งพอดีร้อยห้าบาท อ๋อไม่ใช่สิ สี่สิบ
โอตีใจแยก
โอตีสามสิบ
ชาไทยแบบ
ชาไทยสี่สิบแต่ของหนูสามห้าไม่เอา
บาทแล้ว หนูไม่ออกมาแล้วนะ
เรื่องของแก
เขาเริ่มตั้งแต่วันไหนนะ วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าไหนรู้จักยี่สิบเก้า
ยังยี่สิบเก้าเย็น ยี่สิบเก้าเย็นยี่สิบเก้าตั้งแต่กลางวันแล้ววะเนาะ ฮะ
ใช่
เดี๋ยว
ไปนำกับดูดีกว่าดูระเบียบว่าถ้าสี่
ถูกแล้วไปดูระเบียบ
ลองบอก บอกบอก ช้างน้อยไม่มาเหรอ
เราไม่ได้เลย
เอาใหม่ดิ
ฮะ
หนึ่งลูกบอกให้คนเลยรถหนูบอกว่าเอาใหม่ น้ำมันไฟไม่แตกต่าง